สวัสดีพี่น้อง มาแล้วครับ สิพามาเบิ่ง พามาเบิ่งหยังน้อ
แกงเห็ดขอน
แกงเห็ดขอน โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะจ๊ะ ตำบักถั่ว แกงเห็ด มา มา มาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ
ตำถั่วปี
เอาเลย ใครเข้ามาเบิ่งกะกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
พี่น้อง
กดไลค์ กดแชร์
กินข้าวเย็นได้ยัง
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ มีอะไรกินบ้างครับ วันนี้แม่ครัว
ยอดสะเดา
มีแกงเห็ด
ตำถั่ว
ตำถั่ว
แกงเห็ด ผักสะเดาลวก นานาชนิด
นี่คืออะไร
ข้าวเหนียวมูน
Amazing ครับ Amazing
มะม่วงจากสระบุรี ก็เลยมูนข้าวเหนียวแบ่งกันกับเจ้าของมะม่วง
ครับ มา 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 พี่น้องไปกินนำกันแซ่บ
ๆ ข้าวเหนียวมูนได้แบ่งทุกบ้านแล้วค่ะ มา มา โอ้ อร่อย ดูแกงเห็ดนะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย
ให้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ มา มาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆ ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ